ครับหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยเคลียร์หน้างานเคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ ผลงานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะจะสังเกตว่านะฮะความสูงนะฮะจากพื้นถึงขอบ center เนี่ยผมเซตไว้ที่ แปดสิบห้า เซนไม่เกิน เก้าสิบนะจะเป็นขนาดที่พอดีมากนะ ก็เดินเข้ามาก็เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะอยู่ในระดับระดับเอวนะฮะ เปิดน้ำนะฮะน้ำก็ไหลปกติน้ำไหลแรงดีมากนะฮะ เปิดแล้วก็ก๊อกมันจะก้านก้านโยกมันจะเป็นอันใหญ่มันง่ายกับการใช้งานนะฮะ เปิด น้ำสะดือแบบพิเศษตัวเนี้ยมันจะมีแค่ตัวกรองเศษนะฮะจะไม่มีตัวอุดน้ำให้นะฮะก็คือน้ำจะไม่สามารถที่จะขังได้ถ้าเราอยากขังเราต้องซื้อซิลิโคนมาปิดเองนะฮะโอเคแล้วก็ท่อน้ำทิ้งก็ประกอบต่อ อ่าพอดีนะฮะก็เปิดน้ำเดนทดสอบการใช้งานก็ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมนะฮะทั้งข้อต่อของชุดสะดือข้อต่อของซีลยางตัวประกอบของท่อน้ำทิ้งนะฮะทั้งหนึ่ง สอง สามแล้วก็สำคัญสุดคือในผนังจะต้องไม่มีรอยต่อนะฮะ ก็ การใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเพราะว่าก่อนที่จะทำการถ่ายวิดีโอเราทำการทดสอบไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะฮะก็จะสวยงามประมาณนี้นะฮะอ่างล้างมือแพทย์นะฮะหรือที่เรียกกันว่าอางหมอนะครับ โอเคสวยงามครับจบปิดจ็อบครับขอบคุณครับ สวยงามมากดู